บทที่ 7 สอนเป็นการส่วนตัว ภายใต้ชุดนอนบางๆของเหยาเสียว ฉันสามารถมองเห็นเรือนร่างของเธอได้อย่างเลือนลาง หน้าอกอวบอิ่มสองข้างนั้น ราวกับยาพิษที่ดึงดูดวิญญาณ ทำให้ฉันรู้สึกสับสน อยากจะเอาหัวยัดเข้าไป แล้วทั้งดูดทั้งเลีย เพื่อลิ้มลองรสชาติ เพียงแต่ว่าเมื่อฉันคิดว่าคงมีผู้ชายหลายคนทำแบบนั้นกับเธอ ในที่สุด ฉันก็ยับยั้งแรงกระตุ้นนั้นได้ ที่สำคัญที่สุดคือ ฉันรู้ว่าถ้าฉันเริ่มทำไปแล้ว นั่นอาจจะทำให้ฉันหยุดไม่ได้ แล้วก็ต้องโดนยาวเสียวภาคครั้งแรกของฉันไป อย่างน้อยควรจะให้ผู้หญิงสวยอย่างอยู่ถิงอย่างจะดีกว่า แม้ว่าตอนนี้ฉันจะกลายเป็นแมงดาไปแล้ว แต่ก็ต้องเป็นแมงดาที่มีรสนิยม ไม่ใช่แค่เนื้อชิ้นเดียวก็จะกิน มันดูผิวเผินเกินไป และไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ในขณะที่ฉันกำลังยับยั้งอารมณ์ด้วยตัวเองอยู่นั้น เหยาเสียวก็จับมือฉันไว้ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็เอาไปวางบนหน้าอกที่อวบอิ่มของเธอ และบนขาอ่อนที่ขาวเนียนของเธอ ฉันไม่กล้าจะรู้สึกถึงความรู้สึกนั้น และในขณะที่เธอกำลังค่อยๆเอามือฉันล้วงเข้าไปลึกขึ้น ฉันก็รีบผลักเธอลงไปบนโซฟา เห็นได้อย่างชัดเจนว่าในขณะนั้น เหยาเสียวกำลังรอคอยมันอยู่ เธอหลับตาลงและรอคอยให้ฉันพุ่งใส่ร่างกายที่อ่อนช้อยของเธอ แต่ว่าฉันกลับวิ่งหนี หัวใจทั้งสั่นและเต้นแรงมาก ถ้าฉันไม่วิ่งหนีแล้วก็ ฉันก็คงอดไม่ไหว ฉันพิงตัวไปที่ประตูห้องนอนที่ถูกปิดสนิท พลางหายใจอย่างรวดเร็วด้วยความตื่นเต้น เรื่องอย่างนี้มันช่างเร้าใจจริงๆ ทำให้คนแทบทนไม่ไหว ถ้าหากว่าเป็นอยู่ทิ้งแล้วก็ ตอนนี้ฉันคงพุ่งเข้าไปหาเรือนร่างนั้นอย่างแน่นอน จากนั้นหัวเราะพูดน่ารักของเหยาเสียวก็ดังขึ้นมาจากข้างนอกห้อง นายนี่น่ารักจริงๆ แม้แต่เรือนร่างผู้หญิงยังไม่กล้าจับ แล้วจะขายบริการได้ยังไง ฉันไม่กล้าตอบอะไรออกไป หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเหยาเสียวเดินเข้าไปในห้องข้างๆ ฉันนิ่งงันอยู่บนเตียง แม้กระทั่งอาบน้ำยังไม่กล้าไปอาบ ฉันอยากจะนอน อยากจะสงบสติจิตใจที่ฮึกเหิมนี้ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะในหัวสมองมีแต่เรือนร่างของอยู่ถิง และเสียงครางของเหยาเสียว ในที่สุดก็ทนไม่ไหว จึงเอาถุงน่องของอยู่ถิงออกมา และสิ่งที่บ้าไปกว่านั้นก็คือ ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาอยู่ถิง และกระซิบบอกเธอว่า ฉันจะใช้ถุงน่องของเธอชักว่าว นายคงบ้า ชักก็ชักไปสิ จะมาบอกฉันทำไม หลังจากนั้นทั้งอายและทั้งโมโห หลังจากนั้นโทรศัพท์ก็ถูกตัดสายไป ถุงน่องภายในมือ หัวสมองที่จินตนาการถึงหน้าตาและเรือนร่างอันเซ็กซี่ของเธอ บวกกับเสียงร้องครางเมื่อกี้ของยาวเสียว ทำให้ฉันอดใจไม่ไหว และเริ่มทำสิ่งนั้น หลังจากที่ความใคร่ในก้นบึ้งของหัวใจของฉันได้เสร็จสิ้น ก็พางมองไปที่ถุงน่องที่มีกลิ่นเรือนร่างของยูถิง ได้ถูกแลคโตบาซิลลัสสาดใส่เต็มไปหมด ฉันสาบานได้เลยว่า วันหนึ่ง ฉันจะต้องเอาแลคโตบาซิลลัสนี้ใส่เข้าไปในร่างกายของยูถิงให้ได้ ไม่ว่าเธอจะยอมหรือไม่ก็ตาม เหยาเสียวก็เหมือนกัน เธอกล้ามายั่วยวนฉัน ฉันจะทำให้เธอถึงกับร้องว่า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว และไม่กล้ามาดูถูกฉันได้อีก และไม่ทันไร ฉันก็นอนหลับไป หลังจากตื่นนอนมาอีกวัน ฉันอาบน้ำแต่งตัว หลังจากนั้นก็ไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าพอฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว หลังจากฟื้นตัวแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วง นั่นทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ และในขณะเดียวกันภายในใจก็นึกขอบคุณอยู่ถิงที่ช่วยเหลือ ตอนบ่ายจางหลงวูโทรหาฉัน พางส่งที่อยู่หนึ่งให้ฉัน และบอกให้ฉันรีบไปที่นั่น ฉันออกมาเรียกรถ แล้วรีบไปที่จางหลงวู เรียกว่าดีเลสิงซิง KTV ดีเลสิงซิง KTV เป็นร้านคาราโอเกะที่มียอดขายมากที่สุดและใหญ่ที่สุด เมื่อก่อนฉันเองก็เคยมาอยู่ครั้งสองครั้ง ด้านในก็ไม่ได้มีเรื่องอย่างว่าอะไรมากมาย ดังนั้นฉันเลยรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมจางหลงวูถึงเรียกให้ฉันมาที่นี่ และแน่นอนว่าไม่ได้มาร้องเพลงแน่ๆ เมื่อมาถึงฉันก็ถูกพาขึ้นมาที่ห้องทำงานที่อยู่บนชั้นบนสุด และพบว่าดีเล่สิงซิง KTV แห่งนี้ก็คือธุรกิจของจางหลงวู หรือพูดง่ายๆ ก็คือเธอเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะแห่งนี้ เฉินเฟิง นายนี่เก่งจริงๆเลยนะ1 ล้านแลกกับการซื้อหนึ่งครั้ง ก็กล้าจะปฏิเสธ ฉันนับถือจริงๆ งั้นฉันถามนายหน่อย เงินที่นายเป็นหนี้ฉันอยู่หลายแสนนั้นจะคืนเมื่อไหร ขาเรียวยาวของจางหลงวูสวมใส่ถุงน่องสีดำที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน เท้าเล็กๆที่เนียนเรียบทั้งสองข้าง ไม่ได้สวมใส่รองเท้า ดังนั้นจึงทำให้เห็นเล็บเท้าที่ถูกทาด้วยสีม่วงวิบวับ ดูช่างน่าหลงไหลและน่าดึงดูดเป็นอย่างมาก ฉันหรี่ตาลงพลางพูดว่า พี่หลงวู ไม่ใช่ว่าพี่ให้ผมปฏิบัติอยู่ถิงดีๆหรอก ผมกลัวว่าถ้าตกลงโดยไม่ได้รับอนุญาตจะเป็นการละเมิดคำสั่งพี่ ฮะ จางหลงวูตลกตะลึงในคำตอบของฉัน นายคิดแบบนี้จริงๆเหรอ สายตาของฉันค่อยๆมองไปที่ขาของจางหลงวูอย่างไร้ยางอาย เซ็กซี่มากและน่าดึงดูดมาก อยากจะจับเอาไว้ในมือ แล้วชักสักชุดหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่ขาอ่อนกลับมีกระโปรงบังไว้ ไม่สามารถชื่นชมสิ่งที่อยู่ด้านในได้ ผมอยากนอนกับพี่ เมื่อฉันพูดจบ จางหลงวูก็หัวเราะคิกคักออกมา ทำให้หน้าอกของเธอสั่นไปตามเสียงหัวเราะ สักพักใหญ่ เธอถึงจะพูดขึ้นว่า นี่เป็นเหตุผลที่พอจะยอมรับได้ ก็ได้ ฉันจะยกโทษให้กับการกระทำของนายเมื่อคืนนะ แต่ว่าเรื่องที่ควรจะต้องทำก็จะต้องทำ พูดจบ จางหลงวูก็เอาขาทั้งสองข้างลง และพางหยิบบุหรี่จากโต๊ะทำงานขึ้นมา ฉันก็รีบหยิบไฟแช็กออกมา แล้วช่วยจุดไฟแช็กให้เธอ เธอโน้มหัวของเธอมาด้านหน้า แต่จากด้านบน ฉันประสบความสำเร็จในการมองลอดคอเสื้อเข้าไปด้านใน และเห็นหน้าอกที่อวบอิ่ม ที่สวมใส่ด้วยยกทรงสีทอง หน้าอกคู่นี้ ถ้าได้โดนกระแทกจะต้องสั่นไหวอย่างแน่นอน ได้อารมณ์มากๆ ฉันก็ว่าทำไมนายก็ใจดีจุดไฟแช็กให้ฉัน จางหลงวูสังเกตเห็นสายตาของฉันอย่างชัดเจน แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย พางถอยตัวออกแล้วโยนบุหรี่ให้ฉัน ฉันหยิบบุหรี่ออกมามวนหนึ่งแล้วจุดไฟ จากนั้นก็รอให้จางหลงวูพูดธุระออกมา ผู้หญิงคนเมื่อคืนที่นายปฏิเสธ เธอชื่อดี้ชิงถง สามีของเธอเป็นชายวัยชราอายุใกล้จะ70 ปีแล้ว มีเงิน ดังนั้นจึงเอาแต่ใจ ไม่งั้นเรื่องนี้ก็คงไม่มาถึงหูฉัน เพราะล้วนเป็นลูกค้ารายใหญ่ ฉันก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง นายหาทางจัดการเองก็แล้วกัน ถ้าให้ดีก็ช่วยจัดการอย่าให้ทั้งสองฝ่ายต้องมาผิดใจกัน และนี่คือวิธีที่ฉันต้องการ ถ้าอยากจะขายบริการ นายก็ต้องเรียนรู้วิธีพวกนี้เอาไว้ นายไปคิดเอาเองว่าจะจัดการด้วยเรื่องแบบนี้วิธีไหน ถ้าหากจัดการได้ดี พี่จะสอนนายให้เป็นการส่วนตัว ฉันไม่กล้าพูดหรอกนะว่านายไม่เป็นรองใครในแวดวงนี้ แต่อย่างน้อยก็สามารถทำให้ผู้หญิงสูงศักดิ์พวกนั้นออกห่างจากนายได้เหมือนปลาหนีน้ำ พูดจบจางหลงวูก็ยืนขึ้น พางเดินเข้ามาข้างๆตัวฉันด้วยปลายเท้า หลังจากนั้นก็เดินไปด้านหลังของฉัน ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกว่ามีฝ่ามือตบลงมาด้านหลังก้นของฉัน ตบอย่างไม่เบาเกินไป และไม่แรงเกินไป กำลังพอดี ราวกับยาเซทาเรียวิไรดิสที่คันอยู่ในหัวใจของฉัน เป็นอย่างไงสามารถจัดการได้ไหม ลมหายใจออกที่ฟุ้งออกมาสัมผัสโดนหูฉันเบาๆ รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทำให้ฉันอยากหยุดแรงกระตุ้นความใคร่ที่อยู่ก้นบึ้งจิตใจนั้นไว้ แต่ก็ไม่อาจจะรั้งให้หยุดได้ ต้องพูดเลยว่าจางหลงวูที่อายุ 30 ต้นๆ ช่างมีประสบการณ์มากจริงๆ เพราะเพียงแค่แรงตบฝ่ามือเดียว ก็สามารถทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจอย่างถึงที่สุดได้ ฉันหันหลัง จากนั้นก็ใช้มือทั้งสองข้าง จับไปที่เอวของจางหลงวู และดึงเอวเข้ามา เห็นได้ชัดเจนว่าเธอคิดไม่ถึงว่าฉันจะไม่เจียมตัวขนาดนี้ ดังนั้นเธอจึงไม่ทันตั้งตัว ทำให้จุดที่เป็นส่วนตัวโดนฉันกระแทกสีหน้าของเธอ ราวกับกำลังกรีดร้อง ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม แต่ผมจะพยายาม เมื่อพูดจบ ฉันก็รู้สึกแสบร้อนที่แขน จากนั้นก็ดึงออกโดยสัญชาตญาณ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนเผาไหม้จากก้นบุหรี่ จางหลงวูกลับไปนั่งที่เดิม จากนั้นก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาวางบนโต๊ะตามเดิม เฉินเฟิง นายไม่เจียมตัว แต่ว่าก็แข็งพอ แรงพอ และใหญ่พอ ฉันเชื่อว่านายจะจัดการได้แน่ๆ และฉันจะรอจะสอนนายเป็นการส่วนตัวสักวันอยู่นะ จากนั้นจางหลงวูก็หยิบใบอะไรสักอย่างออกมาจากกระเป๋า แล้วโยนออกมาให้ฉัน ฉันรับมันนั้นมาดู มันคือรูปภาพของดีซิงโถง นอกจากนั้นยังมีการวิเคราะห์ฐานะทางสังคม นิสัย บุคลิกเฉพาะตัวอย่างละเอียด ฉันก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชม ผู้หญิงอย่างจางหลงวูที่สามารถดูแลวงการขนาดใหญ่นี้ได้ เพราะที่แท้ก็มีวิธีการเฉพาะตัวนี้เอง มีของอยู่ถิงไหม จางหลงวูคุ้นคิด จากนั้นเอาใบของอยู่ถิงโยนมาให้ฉัน เมื่อดูเสร็จ ฉันก็เอาใบสองใบนี้คืนให้กับจางหลงวูพลางถามว่า พี่หลงวูมีของคุณเองบ้างไหม จากนั้นที่เขี่ยบุหรี่ก็บินมา แต่ทว่ากลับไม่โดนฉัน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของจางหลงวูก็ดังขึ้นเธอพูด เพียงคำเดียว จากนั้นก็วางสายโทรศัพท์ไป ดีชิงถงมาแล้ว อยู่ที่ห้อง A66 ไปสิ ถ้าหากนายจัดการอยู่ถิงกับดีชิงถงได้ดีแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ใบของฉันหรอก เพราะฉันจะให้นายใช้ร่างกายของฉันทำความรู้จัก และเข้าใจฉันอย่างละเอียดเลย